มีคำถามเข้ามากันมากเลยนะคะว่าถ้าเอ็นฉีกขาดเนี่ยจะกลับมาต่อกันได้ไหมนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของการฉีกขาดถ้าเกิดว่าเส้นเอ็นของเราเนี่ยนะคะมีการฉีกขาดในระดับที่น้อยก็สามารถที่จะฟื้นฟูได้เองแต่ถ้าเกิดว่าเส้นเอ็นของเราเนี่ยมีระดับการฉีกขาดที่มากหรือว่าบางคนเนี่ยเอ็นฉีกขาดออกจากกันหมดอันนี้ก็อาจจะต้องเข้าพบแพทย์นะคะเพื่อรับการรักษา แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเอ็นของเราเนี่ยแบบไหนที่จะเรียกว่าฉีกขาดมากหรือว่าน้อยจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะดูระดับความรุนแรงของการฉีกขาดเนี่ยพวกนี้จะต้องอาศัยการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายจากแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านใดนะคะมีอาการปวดนะคะบวมนะคะหรือว่ามีอาการฟกช้ำร่วมด้วยแล้วก็มีการเคลื่อนไหวหรือมุมการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยลดลงนะคะก็แนะนำว่าควรพบแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัดนะคะเพื่อทำการตรวจร่างกายแล้วก็รักษาต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคทางระบบประสาทนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองพาร์กินสันหรือว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบกระดูกกล้ามเนื้อนะคะเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆก็สามารถพิมพ์คำถามนะคะทิ้งไว้ได้ที่เพจ Facebook ของศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดหรือว่าจะพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่ ไลน์ Official ของคลินิกแล้วก็ตอนนี้นะคะคลินิกของเรานะคะมีช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok ก็จะมีสาระดีๆให้ทุกท่านติดตามนะคะหรือว่าจะพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้นะคะที่ comment เช่นเดียวกันนะคะหรือว่านะคะจะโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ